มานี่เลยน้องมามานี่เลย เพื่อ แสดงถึงความเป็นกลางของ ของตำรวจ ผู้ต้องหาแล้วเมื่อเมื่อ คืนตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะที่มีเหตุ กระทำชำเราเด็กนะครับ นะครับ แล้วจากการสืบสวน ก็ทำให้ทราบว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดอีกสี่ สี่คนนะครับทางตำรวจของน้องๆที่ถูกกล่าวหานะครับทางผู้ปกครองของเด็กๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับซึ่ง เราก็ได้รับในโอกาสนี้ก็ได้การซักถามเนี่ยตำรวจได้ซักถาม ไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะให้แสดงถึงการที่แล้วก็จะจะให้ความเป็นธรรม ทั้งเด็กผู้หญิงที่ถูกกระทำแล้วก็ในครั้งนี้ก็อยากให้ทาง สื่อมวลชนได้ซักถามครับ ได้จากการสืบสวนก็ มีพยานหลักฐาน ยืนยันว่า ทั้งห้าคนเนี่ยรวมนาราศักดิ์ด้วยเนี่ย ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับได้ร่วมกันแต่ว่าทางทั้งสี่คนเนี่ยน้องๆสี่คนเนี่ยบอกว่าตัวเองอยู่ในที่เกิดเหตุจริงแต่ไม่ได้ กระทำชำเรา นะครับซึ่งเราก็ตำรวจเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเราจะยืนตัวตรงๆนะครับจะเอาพยานหลักฐานต่างๆของผู้ถูกกระทำ และก็ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเอามารวม แล้วมีความเห็นเสนออัยการเพื่อให้ศาลพิจารณาต่อไปครับ ตอนนี้ผลตรวจทางแพทย์ แพทย์ยังไม่ได้ส่งกลับมาให้พนักงานสอบสวนครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมหลังหลังเกิด
ป่าใช่ไหม พอดีพี่ผมก็ได้จะไปนอกเหมือนกันแล้วเพื่อนผมอีกสองคนก็จะไปก็ได้ลงไปเหมือนกันครับ
แล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ทำไมไม่ไปแสดงตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจกับ
ครับ
ตกใจเหมือนกันครับ
ยัง ทำใจไม่ได้ครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับแล้วก็ไม่ได้ทำมาแล้วไม่ได้ทำด้วยครับ ลุงแกจะพักผ่อนนะครับแล้วจะออกไปกินที่นาจึงแล้วก็พากันแยกย้ายกันไปซื้อเหล้าแล้วก็ไปพวกผมก็นัดกันไว้แล้วที่จะไปทุ่งนาครับ ก็ไปกินเหล้าของพวกผมอะครับ
แล้วได้แวะจีบแวะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่มี
ไม่
เดี๋ยว
แต่ตอนที่ตำรวจเข้าไปพวก
เดี๋ยวนี้ถอดเสื้อผ้าทำไม
พวกผมอยู่ข้างล่างหมดนะครับตอนที่ตำรวจเข้าไป
เขานึกอะไรขึ้นมากันถึงถอดเสื้อผ้า
อยู่แล้วถ้าเราที่เราบอกตอนแรกเนาะบอกว่าเรานั่งกินเหล้ากันเฉยๆอ่ะพี่มาใช่ไหมวันนั้น น้องปายถูกไหม นะตอบคำถามนี้พี่หน่อยวิ่งทำไม
ก็ตกใจครับพี่
ครับนั่งกินอยู่บ้านก็ยังวิ่งเลยครับ
แล้วน้องรู้ไหมว่าเด็กที่โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเขาแจ้งว่าเป็นเหตุรุมโทรม
เมื่อวานจับได้คนนึงแล้วบอกว่ามีอีกห้าแต่วันนี้มี
อีกคนนึงเนี่ยอีกอีกคนนึงเนี่ยนะครับ
คือ ค่ะ
เป็นที่ยืนยันแล้วก็ทางน้องผู้หญิงก็บอกว่า ไม่ได้อยู่นะครับไปเจอ คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ชื่ออะไร
เหตุการณ์ทั้งหมด ชื่อนายอะไร
ธนพล
ธนพลนะ
ชื่ออะไรคะจะได้จับ
ธน
ชื่ออะไร
ได้
ธนพลหรือดาบ
ธนพล